สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีมงานขายออนไลน์จ๊ะโอ๋นะคะ วันนี้เรามานำเสนอในรุ่นของมิตซูกระบะตอนเดียวไททันนะคะ วันนี้มาดูชุดแต่งหล่อๆกันได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้เราใส่อะไรไปบ้างนะคะ นี่เลยค่ะจากด้านหน้าเลยไฟสปอตไลท์นะคะ แบบว่าสว่างและเด่นมาก ใส่สกู๊ปด้วยนะคะ ตัดด้วยอะคริลิกไททันนะคะ นี่เลยค่ะกันชนหน้านะคะ รุ่นนี้เป็นของ KTC ค่ะลูกค้า หล่อๆนะคะ ชุดแต่งแบบแน่นๆ พร้อมกับห่วงนะคะ ลากจูงมากับไฟ LED ตรงนี้เลยนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใส่สติกเกอร์นะคะสาดโคลนนะคะมิตซูไททันนะคะ คิ้วล้อหล่อๆ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุด ล้อแม็กขนาด 16 นิ้วนะคะ สเปคยาง AT นะคะ นี่เลยค่ะหล่อๆกันไปเลย มาพร้อมกับบันไดข้างทรงเหล็กตะแกรงยาวนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นออฟโรดเลยนะคะ เราเพิ่มเติมในเรื่องของคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าพร้อมกับ sport bar นะคะ ขายาว นี่เลยค่ะ เสริมหล่อกันด้วยกันชนท้ายนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายนี่เลย หล่อๆกันไปเลยค่ะ แบบจัดเต็มเลยนะคะคันนี้ลูกค้าจะเอากลับใต้นะคะ ไปลุยสวนนะคะ เรามาพร้อมกับสายนี่ค่ะขอโทษค่ะนี่มีห่วงลากจูงด้วยนะคะ สีแดง เอาไปใช้งานและใช้งานได้จริงนะคะ นี่เลยค่ะ ยังรอเลยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมขายออนไลน์ก่อนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวค่ะ